สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวอะไรคะ
สวัสดีค่ะ รีวิว
รีวิวบ้านแอล
บ้านแอลแอล
แอลไพนะคะ
โอเคอัน
นี่ในนี้ก็จะมีพวกตุ๊กตาทั้งหลายที่เรารวบรวมกันมานะคะเราเราเทให้ดู
ตุ๊กตา
นี่จะมีเท่านี้
นี่ค่ะ
อันนี้มีพี่คนหนึ่งนะคะ เราเขาซื้อบาร์บี้ให้แล้วตัวนี้มันแถมมาจากบาร์บี้ค่ะ
อันนี้ก็คือยางลบนะคะ
มีปีกให้ด้วยนะคะ มีปีกให้ด้วย
นี่ยางลบ
ดูปีกดูปีกดูปีก
เนี่ยค่ะ เป็นปีกอะไร
ดูดูยางลบดูยางลบ
แล้วเราเก็บของก่อนนะคะ
พอแล้วค่ะ
เก็บยากมากเลยค่ะ คลิปที่แล้วเรา อันนี้มันคือคลิปสองนะคะ นี่ก็เป็นเปิดไข่ แอล แอล ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ รถ
รถของเด็กเบบีค่ะ ที่ดูดฝุ่นนะคะ กุญแจบ้าน
อย่าเอามาใกล้เกินนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยค่ะ กุญแจบ้านค่ะ
ตัวน่ารักมาก
อันนี้คือเตาแก๊สนะ
มีห้องน้ำเนี่ยนะคะ ห้องน้ำจะเป็นแบบนี้
นี่ก็จะคือขวดนมค่ะ
อันนี้ห้องน้ำเด็กนะ
นี่ค่ะของทั้งหลายจะมีซอสมะเขือเทศ
นี่นะคะ ข้าวกล่องซอสมะเขือเทศ แล้วก็น้ำสตรอเบอรี่
ก็
แล้วก็
นมค่ะ
นม
นม แล้วก็อะไรวะอันถ้วยอาหารถ้วยแมว
ถ้วยแมว
อันนี้ก็เป็นเตาอบ
ก็จะมีขวดน้ำค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นที่ล้างมือล้างจานได้ด้วย แล้วก็จะคือกอง เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ เป็นกอง เป็นอะไร เป็นอันนี้ค่ะ
แก้วน้ำ
นะคะ
เครื่องปิ้งขนมปังนะคะ มีถ้วยจานอะไรแบบนี้
โอเคอยู่ในนี้ก็จะเป็นกระทะ
หม้อ
หม้อถุง
ถุง กระสอบข้าว
ต่อไปไปดูโซนต่อไป อันนี้คือโซนห้องครัวนะคะ นี่โซนห้องครัว ต่อไปไปดูโซนห้องนอนกันเถอะค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะจะมีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยนะคะ
นี่ค่ะ
จะน่ารักขนาดนี้ค่ะ ตรงนี้เอาที่เปิดตังค์เอาอันนี้น้องเรายัดใส่แล้วนะคะ
อันต่ออันนี้ก็คือกระจกนะคะ
ก็จะรู้ว่า
อันนี้ก็จะคือพวกตู้พวกอะไร แล้วก็
นี่ค่ะมีกล่อง
ก็มี
นี่แล้วเราเปิดอันนี้ให้ดูก่อนนะ นี่
เป็น
มาดูค่ะ
ของนะคะ อันนี้ก็จะไม่มีอะไร
กระเป๋ากระเป๋าใส่ กระเป๋าเวลา แอล แอล จะไปไหนนะคะ นี่ถุงทองน่ารักมากเลยค่ะเนี่ยเนี้ย อันนี้ก็เป็นสกูตเตอร์นะคะ
อันนี้ก็จะคืออะไรคะเนี่ย คือเนาะ
น้อง
แม่
คือแม่
น้อง
อันนี้คือโทรศัพท์นะ
นี่คือพี่
นี่คือโคมไฟ
โคมไฟ ตุ๊กตาอะไรแบบนี้ก็มี
ตุ๊กตาแล้วก็มีพวกตุ๊กตานี่คือน้อง
นี่คือน้อง
อันนี้คือแมวของโปรดของน้องเลย นี่คือขวดนม
นี่ก็แมวของโปรดของพี่ที่เฝ้า
สามอันเลย อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วไปดูโซนต่อไปกันเลยค่ะ เป็นโซนสนามเด็กเล่นค่ะ เราไปไปดูโซนสนามเด็กเล่น อันนี้คือรถนะคะ อันนี้จะเป็นอะไรชิงช้า
ชิงช้าค่ะ นี่ยกเยกได้ด้วย
อันนี้คือพ่อ
นี่สไลเดอร์ค่ะ มาดูสไลเดอร์
อันนี้คือสไลเดอร์
อันนี้คือ นี่คือพ่อ
บ้านของปลอมข้างในจะไม่มีอะไรเลยนะคะเพราะ
พ่อ
นี่นะคะต้นกระบองเพชรที่เราจะตั้งไว้ตรงนี้
โอเค อันนี้คืออะไรคะ
มากระดกค่ะ
อันนี้คือหมุนหมุน อันนี้ก็คือ
หมุนหมุนหมุนได้
มันคือพ่อค่ะ
คือที่นั่งเหรอ
พ่อ
ที่นั่งโซฟาค่ะ
พ่อ
อันนี้ก็จะเป็นพ่อนะ
นี่มีสระน้ำด้วยนะคะเนี่ย
นี่คือสระน้ำค่ะ
อันนี้ก็สระน้ำเล็กค่ะ สีส้ม
โอเค บ้านของเราใหญ่มากเลยนะคุณขยับออกหน่อยค่ะ
ดูมาดูฝั่งนี้ก็ได้ค่ะมาดูฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็มี
นี่ค่ะ
ไอ้บุญ
นะคะ
มึงหันบักแซกมากวนบอก
ไม่มา
ฮะ
ไม่มา
คือห้องฉัน ทำไมร้องทำไมฉัน
ไม่รู้
ฮะ
นี่ค่ะนี่
ร้องทำไม
เล่นผีกัน
บ่แม่ว่าได้ว่าไม่ทัน
โอเค อันนี้ก็
บักแซกมากวน
เป็นตรงนี้นะคะ
ตาไปหน้าโดนเติมแล้วบ่
สำหรับวันนี้ขอ
ตาไปหน้าโดนแล้วบ่
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กด
กด subscribe กดกระดิ่ง
subscribe
กดหัวใจให้ด้วยค่ะ
ว่ามัน
บ๊ายบา
แซกมากวน
บ๊ายบาย
ย
นำมันเร็วสันดอก
มาพี่
ไอ้ยินใจอ่อนมาได้ยิน